านนี่ ซื้อแสงบ่
เออให้บ้าน
แล้วไปไปซ่อนอยู่ให้ซอดหัน
เราเห็น
ไปซ่อนห้วยซอดหันเราเห็น
เห็นเห็นสามคนเลยวะเห็นจากคน
เออเห็นเราเห็นผู้สาวสามคนกับผู้เบาอันหนึง
แม่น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 แล้ว
เออแม่นเออ
ว่าปลาช่อน
แล้วบัดนี้
ช่อนว่าว่าอยู่นี่กินข้าวว่ากินข้าวอยู่ท่าแม่ปลาช่อนบนเนื้อ
อืม
มันบ่ได้เหือบ่ได้ปลาเหือ
เออ
แล้วไปซ่อนหันได้หรอกค่ะคิดแม่เล่นมาเอามาเบิ่งเอาบ่มีแม่เอิญเอิญชอเอิญบ่เห็น
เออคือเขาเรานี่ไปเลยนะโบท่าเขานะเนาะ โอ้เด็กข้าวดีแล้วเด็กข้าวดีอย่างน้อยฮู้ว่าอย่างน้อยเขาเจ้ากะ
พอดี
บ่เป็นหยัง
นั่น
บ่เป็นหยังละเนาะ
แต่ว่าห้อยซอดนี่ใกล้เลยพี่น้อยข้ามหนักกล้องไปหุ่นโอ้ใกล้เลย
อ่า
แล้วเข้าไปได้จังไดวะ
จัก
เขามาเฮือนพอว่านเลยเนาะออกผีเนาะบัดนี้ ไฟไหม้มันมาแต่พุ่นแล้วบัดนี้คนนี้มาทางนี้
ตอนนี้
เออ
มันมันไม่มาแต่ทางอันจอมผู้ตรงมาแต่ห้วยเมียงเด้เขาบ่ไปพุ่นอ่ะ
เออเออ เออ
เขารีบออกมาทางนี้พี่ออกมาทางอัน
ทางอันแต่ห้วยซอดแต่ทางยาว
อ่า อืม
ทางยาวเข้า
อ๋อฝนก็ตก
แม่นแหละ
หากันแล่นมาตามเปิ้นพูดมานี้โอ้เนาะ
อืมเขาหูทางแล้วเนาะ
อืม
โอ้
เขาก็บอกบ่ธรรมดาเลยเนาะเก่งบ่ธรรมดาเลยสามารถ
ยอมเลยน้องเงินเลยไปไปคนละไปคนละทิศเลยอ่ะ
เออ คุณพ่อบ่เฮ็ดกันแต่เพื่อว่าซอกคิดนึงอยู่ทิศนึงอยู่
เออ
บ่เห็นลูกเต้าก็บ่เห็นว่าเอิ้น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 บ่เห็น
มีคนเห็นอยู่ให้ซอดพุ่น
พี่น้อง ข่าวดีพี่น้อง
เออเดี๋ยว
ว่าเอิ้นมามาชอดมาบอกอันลูกสาวลูกสาวบ่ได้ไปซ้อนน้ำบอกว่าบอกว่าบ่บ่บ่เห็นบ่เห็นออกมา เขาไปสิเด้อฮู้
เออแล้วแต่ว่าเขามีแถวบ้านนี่ ซื้อแสงบ่
เออให้บ้าน
แล้วไปไปซ่อนอยู่ให้ซอดหัน
เราเห็น
ไปซ่อนห้วยซอดหันเราเห็น
เห็นเห็นสามคนเลยวะเห็นจากคน
เออเห็นเราเห็นผู้สาวสามคนกับผู้เบาอันหนึง
แม่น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 แล้ว
เออแม่นเออ
ว่าปลาช่อน
แล้วบัดนี้
ช่อนว่าว่าอยู่นี่กินข้าวว่ากินข้าวอยู่ท่าแม่ปลาช่อนบนเนื้อ
อืม
มันบ่ได้เหือบ่ได้ปลาเหือ
เออ
แล้วไปซ่อนหันได้หรอกค่ะคิดแม่เล่นมาเอามาเบิ่งเอาบ่มีแม่เอิญเอิญชอเอิญบ่เห็น
เออคือเขาเรานี่ไปเลยนะโบท่าเขานะเนาะ โอ้เด็กข้าวดีแล้วเด็กข้าวดีอย่างน้อยฮู้ว่าอย่างน้อยเขาเจ้ากะ
พอดี
บ่เป็นหยัง
นั่น
บ่เป็นหยังละเนาะ
แต่ว่าห้อยซอดนี่ใกล้เลยพี่น้อยข้ามหนักกล้องไปหุ่นโอ้ใกล้เลย
อ่า
แล้วเข้าไปได้จังไดวะ
จัก
เขามาเฮือนพอว่านเลยเนาะออกผีเนาะบัดนี้
เขาไปหันออกพอว่านหันเขาข้ามไปพุ้น
บางทีบางทีตอนพวกเจ้าไปเขายังตัดแบบพี่ว่าอย่างลัดกันนะ
อืมเขาเขาเส้นทางลัดเนาะ
เออก็ต้องลัดมาพี่เรานี่คือจะออกไปห่างไหม
พอไปที่
เพราะนั้นเราเป็นห่วงเลยอยู่ไฟบนบ่แม่นเด้เนาะ
พอไปที่ไปเฉยหันว่าข้ามไปหันซอดออกไปห้วยซอด ห้วยซอดอันน้องฟันให้เก้า
อืม
ที่ใกล้พุ่นนี้
ไอ้แซงในไทยบ้านได้เขาแซงไทยบ้านนากองนั่นเนี่ย
คุณทอง
ให้บรรณกล้อง
คนท่านที่
เออวันห้องเนี่ย
เขาเห็นบ่
เขาไปซ่อนเห็นแล้ว
อ๋อ เขาเห็นมือใดเห็นโดนหรอบ่
เขาเห็น ที่น้องไป ไปที่ อายก็ไปกลับมาว่าบ่เห็น
อืม
เขาไปไปลนล่างหัน
อ่า
เขาหูจุดเขาอยู่แล้วเขาอยู่ห้วยนั่นแล้ว
ก็คือว่าในขนาดไปสอบวันนี้เขาจะออกไปจุดใหม่อีก แต่มื้ออื่นเราเป็นได้เรา
ไปแต่เช้าบ่
เนาะเออน้องนำไปแต่เช้าพุ่น
อืม
ก็ว่าแม่ไปชนน้ำว่ากลับมาเอาบ่เห็นแม่
ไป
นำ
เอิ้นเอิ้นเอิ้นบ่เห็น
ก็นำไปเอาเคยนี่ไปนำ
อืม มวยไปคนเดียวก็ได้ไปคนเดียวได้กว่ามันถึงจะได้แบกกันเล่น
แห่งซาเนี่ย บางทีเออข้าเบิ่งข้าเบิ่งบ่จะไปท่ามันเข้าในก่อนว่าเขาลงห้วยใดบางทีรถจักรมันฮอดเท่านั้นมันสิไหว
อ่า
ไอ้ว่านั้นรถจักรน่าจะฮอดบางทีพอเข้าไปซ้อนนี่นะ พวกซ้อนบ้านเฮาเนี่ยเขาบ่ค่อยย่างไกลดอก
ห้วยซอดบอก เขามาเอาหลุดชิ้นไป
เออรถซิ่งกับรถจักรก็สิไปได้
อืม แปะติ้นผู้ยาวมันบอก
เออ
นั่นแหละแตะติ้นแตะผู้ยาวหัน
อ่า
แล้วเอื้อยยิ่งว่าไปซ้อนกับแม่แม่เท่าหันไปซ้อนเห็น
อืม
ว่าเห็นเด็กน้อยสามคน ว่า แม่อาหุเขาว่ากินอยู่ท่านี้แม่ไปซ้อนน้ำมันนึ่งก่อนแม่กินออกมา
อืม
ก็ว่ากินข้าวเอา ว่าบ่เห็น ว่าเอิญเสาะไปเสาะมาเสาะมาเอิญมาบ่เห็น
เอ้าแบตหมด
ว้าสั่ง
เออ
โอ้ถือว่า ฮู้เรื่องฮู้ราวแล้วมื้อแรกนี่เฮา สามคนเนาะมีน้องมีเคยมีอ้ายมีไอ้กี่แก้วไปไปถามเบิ่งกันผู้นั้นก็เนาะ
เออ ไปทำเบิ่ง
ผู้เขาเห็นก่อนเนาะ
อ่า
ถ้าเบิ่งน้องเฮือนก่อนเนาะ
หู ไปแซงไปแคมน้ำ
เออมื้อแรกไป
เออ เออ
เอาเอาขี่รถไปนี่ไอ้ฮอดนั้นแล้วก็
ยาครับเอาเนาะ
รถรถก็ไปได้นะข้ามน้ำได้แล้ว
เออน้ำแห้งแล้วเนาะ
เออน้ำแห้งแล้ว
ไม่ได้เขาไปซิบเบิ่ง
เนาะแล้วไปทำ ทำแล้วก็มื้ออื่น
ทางเขาเรื่องเขาลาแล้วเอิ้นหาบุญนำไปนำ
ลุยต่อ อ่าไอ้ไอ้ไปบ่ได้ที่ใกล้ได้ใกล้แล้วก็ยันมากับบ่ทัน
ยันบ่หันมื้อไหนจะบ่ไปหรอก
หรือว่าเดินตื่นตื่นตอนสองคืนบอก แล้วนอนสองคืนได้ทันนะป่าตอนตอนแรกเนี่ย
อย่าละพอมือวันจันทร์มันยังมีเวียกอยู่
อืม
แต่ว่าเขาน้องเขาน้องเขานำไปไปแต่อาจจะไปท่าอยู่นี่ก่อน
ครับ พี่น้อง มื้อแรกล่ะสิพาไอ้ไอ้เพิ่นไปไปถามมึงเนาะ
อืม
ถามเบิ่งฮู้จุดฮู้ทางแล้ว อ่าซองเบาบ่นำจะไปนำ
เออ
อ่ามื้อแรกมื้อแรกนี่ซองหาไอ้กี่แก้วเฮานี่
เดี๋ยวภาพมันข้าวก่อน
เอ่อ มาถามข้าวเบิ่ง
เพราะว่า อันนั้นเบ้าแก้วสิไปนำบ่ได้ย้อนว่าสิอ่าหาภารกิจสินำไปห้ามไกลแต่บ่ได้แต่ถ้าบ่นำนำไปเบิ่งว่าสิพบบ่ เนาะคันถ้าว่าเขาบ่ย้ายเคลื่อนไกลนะก็ดี
เออ
คันย้ายไปไกลล่านี่ สิสิซอกย้ายมีแต่มื้อเช้าคันเฮาถ้ามื้อค่ำนี้ได้เรื่องเรามื้อเช้าน้องไปจะเช้าเลย
อืม
กินข้าวกินน้ำเนี่ยเราเปิดเลยถ้ามันถ้ามันยานเข้าย้ายจุด
ไปแต่เช้าแท้ๆนี่แหละ คือว่า คือว่าแสดงว่าอันเขาเจ้าเว้านี่อับคือว่านี่เนี่ยบ่สร้างเขาบ่ฮู้ความเขาเนาะเขาไปเว้าเบิ่งมื้อแรกก่อนเนาะว่าเขาเห็นมือได้กันแท้
เออไปท่ามัน เออ
แบบได้แท้
ยาน ยานเราขันขันเห็นมากๆนี้ เขาก็หูจุดน้ำขันเห็นโดนเนี่ยก็จะได้วิเคราะห์มาว่าสิไปเห็นแนวไหน
เป็นแต่จ้างคนก็สิจ้างไฟน้ำอื่นน่ะ
เออ
ยันเพื่อความแน่ใจหั่นนะ อืม แม่นละพี่น้องเอ้ย
สันกาจางพูนเข้าไปนำก็ดีก็ซอกช่วยกันตึงเออคือเห็นได้เลยเนี่ย
อ่าคือเขาเห็นแน่เลยอ่ะ
ไปซอกช่วยกัน เพราะว่าเขาหูจุดเดบางทีเขาสิเห็นหอยตีนเนี่ยไฟแบบเขาสินำ
อ่าเท่าหรือพากันเมื่อยเป็นน้ำพูดเนาะแท้ว่าสะโพกบัวเห็น
ทึกได้ นำ นำคนละเบื้องเนาะ
เออคนละแนวคนละทางเลยอ่ะ เขาเจ้ามาเปิ้นผู้เบิ่งนี้เฮาละไปเปิ้นผู้เบิ่งนั้น
อืมที่จริงก็ถามว่าคือบ่แจ้งคนไปนำที่จริงบุญนำมันแจ้งแล้วทางทหารเนี่ยเขาจะก็ไปนำซอยเนาะทางแม่เท่ามิตรทางบาวาดบ่ยังแจ้งหมดใดทุกคนเนาะแจ้งบ้านแจ้งหยังหมดแล้วแต่ว่า
เออแม่นแม่นแม่น แจ้งหมดแล้ว แจ้งหมด
มันนำบ่เห็นกันเราก็เลยว่าหยุดหยุดกันซอกห้าก่อนเราตอนนี้เราได้ยินข่าวนิดนึงเนาะบุญนำก็ไปนำซ่องเทื่อเราได
อืม แม่นครั้งที่สองแล้วพี่น้องเอ้ย
วันนี้ก็จะเป็นครั้งที่สามนี่แล้วเนี่ย
อ่า
ไปซอกห้าเต็มว่ามันสิอยู่อันแท้บ่ คันบ่อยู่นี่โอ้เดี๋ยวนี้ฮอดสิบปลายเช้ามือแล้วเนี่ยต้นเติบแล้วเนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่าอย่างน้อยก็คือได้ยินข่าวว่าเขาจะเอาอย่าง บ่เป็นหยังเนาะอย่างน้อยก็เป็น วางใจสักน้อยนึงละว่าบ่เป็นหยังละ
อืม
เป็นห่วงย้อนยาทึกไฟหรือยาทึกเสือได้โอ้แม่นั่น
แม่น
น้องไปโม้ว่าน่ะเนี่ยก็ว่าเฮ็ดอยู่หัวอยู่ห้องน่ะ
เออเขาอยู่ห้วยลีอยู่ห้วย
โอ้บ่คนหน้าแตกไงหม้อนี่คิวเลยเนาะ
เออ คิวขนาดเลยลีอยู่ห้วยแล้วบ่ตายแต่ว่าเขานี่มีความสุขกับชีวิตของเขาแล้วเขาบ่บ่อยากอันไปซอกน้ำหาคุมอื่นอีกเขาว่าน่ะเขาอยากอยู่แต่คุมของเขาเอง
โอ้ เออเข้าใจเฉพาะทราบไอ้น้องเขาเนาะ
อืม แล้วก็บ่อยากกลับบ้านอีกแล้วบัดนี้ปัญหาในการพบนี่จะได้โอลมจะได้ระดมที่สุดเลยนี่
โอ้ อีลมจะได้ลมมันก่อน
เออ อ่าพี่น้องเอ้ย หรือว่า กัน ระดมว่าเนาะระดมผู้นึงก็ไปตื้มเนาะก็ยามันเนาะเขาก็เฮามีเฮามีแต่สอนว่า
เดี๋ยวห้าม
ไปแล้วก็
ห้ามบอก
ไปแล้วเฮาบอกแล้วก็ไปแล้วเฮามา
เออ
บ่ต้องไปดนบัดเนี่ย
ต้องได้บอกวิธีมาโดยคันท่าสิไปลัก
หรือว่าไปเฮาสิเฮาไปติดตามเบิ่งแล้วก็จนที่ว่าเขาอัน เขาเมื่อยอ่อนแห้งแต่ได้เฮาชอบออกมาทีละคน เอาไอ้เต้าน้อยมาก่อนบ่
อืม
แต่สมมุติว่าถามว่าเขาแล้วเขาบ่อยากมาหั่นนะเนาะต้องเอาเต้าน้อยเอาขนมไป
เออ ไปลมเขาดีๆเบิ่งว่าลูกสิยักอยู่แบบนี้หรือลูกสิยักมือเหือน
เออ อืม
เดี๋ยวอยู่แบบนี้แล้วก็ค่อยเปลี่ยนวิธีลมมา
อืม เราเบิ่งเนาะ
โอ้ ดีละได้ยินข่าวดีว่าดีใจละดีใจอย่างน้อยก็ได้ยินข่าวว่าเขาจะบ่เป็นหยัง
อืม
เห็นแล้วห้องห้อย
เอ อฮู้แล้วไฟไหม้มันมาแต่พุ่นแล้วบัดนี้คนนี้มาทางนี้
ตอนนี้
เออ
มันมันไม่มาแต่ทางอันจอมผู้ตรงมาแต่ห้วยเมียงเด้แล้วเขาบ่ไปพุ่นน่ะ
เออเออ เออ
เขารีบออกมาทางนี้พี่ออกมาทางอัน
ทางอันแต่ห้วยซอดแต่ทางยาว
อ่า อืม
ทางยาวเข้า
อ๋อฝนก็ตก
แม่นแหละ
พากันแล่นมาตามเปิ้นพูดมานี้โอ้เนาะ
อืม เข้าห้องทางแล้วเนาะ
อืม
โอ้
เขาก็บอกมันธรรมดาเลยเนาะเก้งมันธรรมดาเลยสามารถ
ยอมเลยน้องเงินเลยไปไปคนละไปคนละทิศเลยอ่ะ
เออ คุณพ่อผมเห็นกันแต่เพื่อว่าซอกคิดนึงอยู่ทิศนึงอยู่
เออ ไปนี่สิไปม้อยเบิ่งเลยไปจอบเบิ่งเขาเฮ็ดแนวใดกันเขาเฮ็ดหยังกิน
มีแต่ว่าคันไปเห็นบ่ต้องไปเลยเถอะไม่ติดตามพฤติกรรมจาก
อืม
จากล่าชั่วโมงก่อน
แม่นแหละ
แต่ว่าบ่ให้ขาดสายตา
อืม
เบิ่งเห็นก็
แม่นแหละ
ซูมเบิ่งไกลๆนิดแล้ว เพื่อว่าจะพบว่าพฤติกรรมเขาเฮ็ดได้นะเพื่อเขาจะได้เอามาบอกมาซ่อนเขา
อืม
เดี๋ยวจอเบิ่งก่อนคันเห็นเราพยายามมอยเบิ่ง ดีแนวนึงเลยนั่นเพื่อว่าติดตามพฤติกรรมเขานะ
อืม
เขาเฮ็ดย่างไปย่างมือนี้เบิดมือเอาเขาอยู่นี่เราค่อยไปย่างเสือไปค่อยนำไปนำไปนำไป
อืม
ลายบดีเขานอนเดี๋ยวนอนเฝ้าเขาหลอกเบิ่งอีเป็นหยัง
อืม
เอ้า ว่าเขาเสียใจแต่เขานอนจังได้นะเพื่อมันฮูนะ
แล้วก็เพื่อเพื่อเขาอยากกินข้าวเขาพากันนี่ก็นำมาเนาะ
เออเขากินย่างเขาเอาย่างไปกินอ่ะนะ
อืม
ติดตามเขาเบิ้ง นะมันโหจุดพิเศษเข้าไว้ถ้าเขามักอะไรก็เออก็ค่อยจอบเนี่ยไม่
อืม
แล้วไปโอเมา บ่ได้ผู้นึงถ้ามันได้ผู้นึงมาคันได้ผู้นึงมาเนี่ยมันต้องมามกัน เออเขาต้องบ่จะคัดกัน
อืม อืม
โอ้สปอร์ตซลี่มายิ้มมาเอาเนาะดีใจเนาะได้กินข้าวลูกแล้วเนาะ
เห็นเขาบอกบอก
เออ ไปแล้วเขาบอกเนี่ย
เออ ลองยาไปไปนี่ ไปบินเพื่อไอ้เส้นไอ้เส้นมันเขาบอก
เออ
เพื่อไปชวนน้ำ เห็นเห็นผู้เด็กน้อยสามคนกินข้าว
เออ
กินข้าวกินน้ำอยู่หัน เราแม่ไปช้อนกลับมา
เขาเอาเขาเอาน้ำมากินเนี่ย
เออ
ผู้ไปซ้อนเอาให้กินเนี่ย
เขาไปช้อนอาหุเขากิน
เออ เออ
กินค่ะ แม่ไปช้อนมาเอ้าบ่เห็นแม่เอิญเขาหา บ่เห็น
อืมดีใจดีใจน้องๆก็ได้ฮู้ฮู้ข่าวเนาะ
อืม ให้ให้ห่วงหน่อยนึง
อืม
ไอ้ได้เป็นห่วงว่าตำซื้อได้เป็นห่วงแล้วขี้ยันไฟ
มันฝนตกนี่จักอยู่ซะได้ฝนตกนี่
ก็สินั่งเอาบะตองปกหัวไปสั่นเลยตี
เนาะ
แต่ว่าเขามีมีดเดี๋ยวเนาะ
ผ้า
อ่ะเอ
หม้อ หม้อดวงเดียว
อ
กับไฟอันเดียว
สมมติเขาอยู่ใดโอ้เนาะมีมีกับไฟฮะเนาะอยู่ใดนะเนาะ
อืม
เขาก็จะเตรียมตัวไปแล้ว ลายบริษัทเอาเสียมไปนำบจักแหน่
จ้าโอ้
จะไปขนาดไปเจอหรอกก็บงกันเขาเอาย่างใส่ห้าอยู่ห้ากินเข้านะ
อืม
แต่สิลิ้นกันไปไปเนาะป้าแต่ไปอยู่ป่านี่งึดขนาดเลย ตอนนอนตอนคืนเนี่ยนะเขาเฮ็ดแสดงอยู่นะนะ
เงียบเลย โอ้ยานยังเลยอ่ะเนาะ
อืม
โอ้ที่คนเฮาเนี่ยมันคือยานแข็งเนาะ
กาไปแน่เฮาปานนั้นลายมือปานนั้นอีกตึม โอ้ฝนก็ตกตกหั่นน่ะ โอ้คันไปในตกกลางทางแล้วเนี่ย เอาดีแล้วอืมดีแล้วโอ้ ให้ห่วงแล้วเนาะ ดีแต่สลีไปบ้านเนาะได้ข้าวเนาะเพิ่นเข้าไปซื้อบัตรเด้ซื้อซุปเด้ เออ ถ้าบ่ไปบ่ได้หุบข้าวซั่นเด้ ย่างไปผู้เดียวต้องย่องต้องย่องกันได้เหรอ
มายิ้มเลยบ่
เออมาเห็นนายเยี่ยมมายังดีใจได้ยินข้าวลูก มาบอกเจ้าพร้อมเลยเนี่ยเคย
มาบอก
เออมาแล้วมาบอกพร้อมเนี่ยว่าเห็นลูกเนี่ย เออ
แม่นตัวมาแล้วมาบอก
เออ เป็นห่วงโอ้เนาะไล่มือพวกเรานี่เนาะ คันว่าไปอยู่น้ำกุ้มเข้าหันแขนแด่ไปอยู่น้ำกุ้มค่อยมุกแขนแด่สิแล้วบ่อยู่น้ำเพ้าเลย
อืม
ก็สั่นไปบัดนี้เลยเบิ่งเบิ่งส่งนี่แท้มีแต่วิธีเดียวอันนึงน่ะจอว่าเข้าไปอยู่น้ำกุ้มเข้าหัน ถ้าบ่สั่นเราแห้งอีซอบยาก เอาไปอยู่น้ำกุ้มเข้าไม่มิดมายังขนาด
อืม
เขาจะไปแท้น่ะ เขาไปน้ำเข้าหันเอา
อืม
เออเจ้าเขาอยู่กันบัดนี้เข้าพามามันคันติดเข้านอนเข้าพามาอยู่ในบ้านบางทีเขาก็สิมา
อืม
อ๋อคันไปซั่นโอ้
โอ้ดีใจดีใจพี่น้องเอ้ย
อืม
เราก็ได้ยินข่าวแบบนี้แหละดีใจ โอ้ฝนตกสิพากันอยู่แบบใดเนาะ
อืม ตกต้องแห้งเต็มนะ พามากกว่าเสตกนะฝนหาตกนะมึง
อืมฝนตกนี่
ตัวเขาอยู่ใดเนาะอีแม่นพอแต่นอนแล้วก็ซื้อบัดนี้ฝนตกนี่ว่ายุ่งยากแล้วบัดเนี่ย ไปรีอยู่ซะได้
จิจุดให้ก้อนเนาะ จุดกับจุดกับบ่จุดซ้ำกันเลยนะ แห้งเพิ่มอายไปเห็นหรอ
บ่บ่ได้ไปซ้ำ
บ่ไม่บ่อดจังเลย
นี่
เอ้ยจะบอก
แล้วแล้วมื้อนี้รถรถเขาไปให้บ่ อ้าวเขาบอกรถไปให้ก็บ่ได้
ไม่ให้รถตี
น้องบ่ได้ไปเบิ่งสัก
ลงนี่ลงยาวมาแล้วก็มา
มายัง
อันนี้บ่อะลูก โอ้เติมบัตรทางสติก
เออ บัตรมาให้จีเนี่ยเราเติม
อ้าวแล้วแล้วบ่ได้ยินอันบ่ได้ยินเขาเขาดุดใช่ใช่ครับ
บ่บ่ได้ยิน
อ้าวแม่นอะไรอีกแล้ว
แล้วเราก็ไปเฮอมาตอนแรงเราบ่ได้ไปซื้อเราไปตอนช่วยเนาะ ตอนแรงบ่ได้ไปเบิ่งเขาสั่นบ่ ถ้าบ่ได้ยินเสียงรถเนาะ
บ่ได้ยิน
คันนั้นก็ได้ยินแต่เสียงรถคันนั้น
มื้อเช้านี้น้องย่างมาบ่
บ่เห็นเนาะตอนน้องย่างมานี่ก็บ่เห็นมันบ่เขาบ่ดุดเนาะ
บ่บ่เห็น เขาบ่ดุด
แสดงว่าเขาตั้งบ่ดุดเถื่อมือ อ่าเนาะทุกคนเนาะ ดีใจไปละอย่างน้อยได้หูข่าวหูข่าว ว่ายัง อยู่รอดปลอดภัยมีแต่ เบิ่งบุญนำจะไปตามให้อีกตึม
อืม
เป็นได้เดี๋ยวเบิ่งนำบุญนำตึมบ่นึงเจอบ่คันเจอแล้วเจอมาได้แนวใดตึม ฝนก็ตกบรรยากาศก็ดีได้ไงเบิ่ง ก็กระฮักดีนะเนื่องในบุญนำกับฝนตกมันบ่มีขี้เถ้าไฟ มีก้อยไฟโอ้
เจอเลย อ่าไปที่ อ่าไปที่โบ
<laughs> ไปเทียมโอบัตรนะ
ที่ไปที่แต่นั้น
นะ เอ้ยใช่ใช่
สปอนไว้
ได้ได้ได้ที่ห้อง แต่อยากบ่ทิ้งนี่บ่ได้ติ
เออ
เออใช่ไหมเนาะ
โอ้ เออดีใจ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 
มื้ออื่นอ้ายมื้ออื่นอยากให้ไปที่เช้ามื้ออื่นน่ะ
เออ
เออมื้ออื่นค่อยไป
มื้ออื่นอยากให้ไป
พวกน้องเฮ็ดเวียกพี่ก็ได้อาจจะไปซอกก็ดอกอาจไปซอกผู้เดียว เมื่อมื้อแรงต้องกันมื้อแล้วไปถามมึงหน่อยเนาะ
เออ ตกเป็นอันนี้เลยเจอเนี่ย มึงเรื่องเขายังเราเอาไปท่ามเข้าเบิ้ง อ่ะทุกคน คลิปนี้จะข้อจบไปเท่านั้นเนาะมาแรงเขาจะได้ไปท่ามเขาเจ้าเบิ้งกัน แต่ซิบข่าวติดบันหนึ่งกันว่าเขาเห็นอยู่ไสเห็นแต่มือใด ถ้าว่าเขาเห็น มือว่านนี้มาข้อนี้ก็อีกแขนแต่เนาะสิบ่ได้ไกลไล่ กันเห็นมาโดนแต่ก็อีได้วางแผนมาอีก ก็กสิเกียร์ไปเกียร์มาห้วยนั่นแหละบ้านนี้นะเพราะว่ามันบ่มีไฟจังเลยเดี๋ยวเนาะ ไฟบ่ไหม้แค่นั้นเด้ แต่เขาฮู้ที่บนมีซางไง
โอ้
เออเขาสิบ่ไปหม้อพวกเนาะ
กลายไปตึ้มนั้นแล้วก็มีทาง
เออ
แล้วก็แปลว่ามีผู้สูงคันเด้
อ่ามันกล้าไปหรอกสารคดีมีซางประเด็นนะ นะลากันไปเท่านั้นทุกคนสบายดี